นี่
ไม่
นะ ขึ้นก็ไม่เกิน30นะพี่นะบูธ
ครับ
คันนี้อาการก่อนมามีอะไรบ้างพี่เล่าให้ฟังหน่อย
มันเทอร์โบมันเซิร์ชอะครับ
เทอร์โบมันเซิร์ชทั้งตอนเหยียบ
ต้องตอนเหยียบ
แล้วก็ตอนยก
ตอนยกเลยมันเซิร์ช
แล้วก็ boost เกินด้วย <laughs> โอ้โห ขนาดเขาเรียกว่าไงอ่ะกดแซงอ่ะแบบยังไม่เต็มข้อมา35แล้วอ่ะ แล้วก็ถ้ากดเต็มจะมาเท่าไหร่แต่ถามว่าทำไม มันถึงไม่พังเพราะว่าพี่เขาอะเท้าเบา ปกติขับแบบปกติเนี่ยพี่เขาไม่ได้ขับโหดนะ พี่เขาบอกว่าขับนิ่มๆใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็เลยไม่พังแต่ถ้าโอ้โหไปเจอคนเท้าหนักอ่ะ ผมว่าจูนมาอย่างนี้เนี่ยพังไปนานแล้ว อันนี้ขับขี่เป็นไงบ้างคันเร่งไวไหม
ไวกว่าเดิมเยอะ
แล้วก็เนียนด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ยกเหยียบไม่เซิร์ชนะ
ใช่ครับเงียบ
ขับสบายใจครับผม ควันนี่มีตามคันเร่งขับใช้งานไม่ควัน แต่เหยียบยกยกเนี่ยไม่มีควันนะ แต่เหยียบเยอะก็มีบ้าง คันนี้ก็เหลือเปลี่ยนกระป๋องแหละถ้าเปลี่ยนกระป๋องได้มันจะบูทมันจะนิ่งดี นะครับ กลับรถตรงนี้เลยครับพี่ โดยรวมวันนี้พี่ถูกใจไหม
ถูกใจครับ
จัดให้ครับพี่ นี่